เปิดใจเนย์มาร์เผยช่วงเวลาสุดกดดันถึงกับร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำ เนย์มาร์ ดา ซิลวา ซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิลเปิดใจกับโรมาริโอ ตำนานดาวยิงรุ่นพี่ ถึงช่วงเวลาสุดกดดันในช่วง หก เดือนแรกของบาร์เซโลนา เจ้าตัวเผยว่ารู้สึกประหม่าอย่างหนักจนถึงขั้นไม่กล้าเลี้ยงบอลหรือเล่นตามฉบับของตัวเอง วันหนึ่งผมรู้สึกสิ้นหวังมาก จำได้ว่าเป็นเกมกับแอตเลติกบิลเบาตอนพักครึ่ง ผมเข้าไปในห้องแต่งตัว โกรธตัวเองสุดๆ ที่เล่นได้แย่มาก ผมเข้าไปร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำ คิดอยู่ตลอดว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย แต่แล้ว ลีโอเนล เมสซี่ก็มาเคาะประตูห้องน้ำและถามว่าร้องไห้ทำไม ก่อนที่ดานิเอล อาเวสจะเข้ามาสมทบ แล้วเมสซี่ก็บอกกับเนย์มาร์ว่าใจเย็นๆ พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยนาย เราอยากให้นายเล่นฟุตบอลได้ดีที่สุดเหมือนที่นายเคยทำไว้กับซานโตส โดยไม่ต้องกดดัน ถ้านายต้องการอะไรพึ่งพาพวกเราได้เลย เนย์มาร์เสริมว่าหลังจากนั้นผมก็มีความมั่นใจมากขึ้น ตื่นเต้นที่จะเล่น และทุกอย่างก็เริ่มเป็นไปได้ด้วยดี เนย์มาร์กล่าว